สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคุกกี้ ฉลามเชอร์เบตนะครับฉลามเชอร์เบตนะครับผมเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่าในระหว่างเล่นแล้วกันนะครับ โอเคครับผม อาจจะดังไปนี่ครับก็คุกกี้ฉลามเชอร์เบตผมก็ค่อนข้างงงกับ skill นิดหน่อยนะครับแต่ดูๆแล้วก็น่าจะ เล่นง่ายอยู่นะครับพอเข้าใจแล้วนะครับพอเข้าใจแล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายอยู่นะครับ ก็คือ มันจะเป็นฉลามนะครับฉลามก็คือพอเวลาเราหลอดสีเขียวเต็มมันก็จะแปลงเป็นฉลามนะครับซึ่ง แปลงเป็นฉลามปุ๊บถ้าเราอยากให้เรากดพุ่งก็ให้กดสไลด์นะครับแต่มันจะ ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผมนะฮะระหว่างสไลด์แบบ พื้นปกติกับเนี่ยครับสไลด์ปกติกับถ้าเราโดดบกแล้วแบบสไลด์เนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะไวกว่าหรือเปล่าหรือมันก็เท่าๆกันนะโอ้ผ้าสีเหลืองไปอันนึงนะครับผม โอเคครับก็ ถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีฝนจะตกนะครับ พอดีฝนมันจะตกนะครับ นี่ครับ โอเค นะครับผมก็ ส่วนตัวนะครับคิดว่า ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะครับมันค่อนข้างแปลกใหม่จริงๆนะครับเพราะว่า มันสวยนะครับแล้วมันแบบแปลกตาดีนะครับ โอ้ฝนจะตกนะครับ โอเคนะครับต้องขออภัยในเสียงลมเสียงอะไรด้วยนะครับ นี่ครับปล่อยฉลามมาปุ๊บ พยายามเนี่ยพุ่งให้โดนนะครับพุ่งให้โดนพวกตัวสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ ตัวสีแดงนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้กันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผม อุ้ย นะครับก็ตรงนี้ค่อนข้างแบบยากนิดนึงนะครับถ้าใครแบบเล่นแบบไม่กี่ตาเนี่ยก็อาจจะ <laughs> พลาดเหมือนผมได้นะครับซึ่งแบบโอ้โห ชนไปหลาย step อยู่เหมือนกันไม่ใช่หลายครั้งนะครับไม่ใช่หลาย step นะครับ นี่ครับโดด step เดียวนะครับตรงนี้แล้วก็โดดจึ๊กแล้วก็จึ๊กนะครับ ปึ๊บหนึ่งทีสองทีนะครับ ปึ๊บว่ายน้ำมา ปึ๊บผมว่าน่าจะไวป่ะ โอเคครับผม สวยงามนะครับตัวนี้ ความคิดนะครับมาถึงเรื่องความคิดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่กันอีกแล้วนะครับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผมคิดว่า ควรแบบผมว่าควรหานะครับสักเวล7เวล8นะครับเพจเวล4เวล3เนี่ยครับเอามาเล่นคุกกี้ challenge นะครับเอาของที่มันแจกนะครับมันให้เพชรให้อะไรเยอะแยะนะครับ ถือว่า แนะนำให้มาทำกันนะครับผม ปึ๊บพุ่งไปนั่นแหละสวยงามปึ๊บพุ่งไป โอเค พุ่งไปไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไหวหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ มาสิโอ้เสียงลมแรงต้องขออภัยด้วยครับเสียงลมแรงมากเลยนะครับ <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับ นี่ครับสมบัตินี่ให้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ครับต้องเมื่อกี้ครับมันอาจจะตกได้ครับต้องค่อนข้างระวังนะครับผมพลาดบ่อยเนี่ยแล้วก็มีหนวดหมึกนะครับหนวดหมึกที่เราต้องพยายามแบบปึ๊บ <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปสรุปของท้ายคลิปนะครับว่าใช้อะไรมั่งนะครับผม ปึ๊บโอเครอบสุดท้ายทันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับก็240ล้านนะครับ240ล้านนะครับผม นี่นะครับของที่ผมใช้ก็จะมีเพจนะครับพวงมาลัยเรือโจรสลัดเลเวล4นะครับผมแล้วก็คุกกี้ฉลามเชอร์เบตเลเวล8นะครับซึ่ง candy พิเศษเลเวล4ซึ่งผมคิดว่า ก็ควรทำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ และส่วนสมบัติไฮไลท์นะครับก็คือไข่คืนชีพสีแดงเวล7นะครับ แล้วไฮไลท์จริงๆก็คือไมโครชิปไอออนนะครับใช้แค่เวล4เองนะครับผมคิดว่าถ้าใครมีไมโครเวล3ก็น่าจะใช้ได้นะครับและส่วนดาบอัศวินถ้าใครไม่มีก็เอาเป็นน้ำผักผลไม้สดนะครับเอาเป็น ลูกพีชเวล7นะครับไข่ไดโนเสาร์เวล7นะครับที่หลับไหลนะครับ หรือว่าใครจะปรับใช้ตามที่สมบัติเรามีก็ได้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างง่ายนะครับให้หลายคนไปลองศึกษากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยครับที่2วันไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่า คิดไม่ออกนะครับช่วยคิดก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย